สำหรับฟุตบอลรายการ BMA U17 Invitation Super Cup 2023 ครับ
พลครับโอ้โห
ที่รวมเอา 6 ยอดทีมอะคาเดมี่จากสโมสรชั้นนำครับ
สุดๆครับ ซ้ายหายเลยครับบอกแล้วตัวอันตรายของสวนกุหลาบครับ
และ 6โรงเรียนสุดแกร่งเนี่ยเข้ามาชิงชัยกันครับ แบ่งเป็น 3 กลุ่มครับ กลุ่มละ 4 ทีม โดยจะนำเอาทีมอันดับที่
โอ้โหแล้วดูนี่ครับ
1 และ 2 ของกลุ่มครับเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปก่อนครับ
ดูท่ามาก็ดูท่าคืนเพิ่งพูดไปอยู่แมปครับโอ้โห
ส่วนอีก 2 ทีมเราจะดูจากอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุดครับเข้ารอบตามไป
1-0ช่วงเวลาในครึ่งแรกครับอัสสัมชัญ
กลุ่ม A ครับประกอบไปด้วยสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับ สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด
แรกหัวตาราง
โรงเรียนอัสสัมชัญครับ และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ใน matchday ที่ 1 ครับ เกมเปิดสนามเป็นการพบกันระหว่าง True Bangkok United ครับ พบกับเมืองทองยูไนเต็ดครับ ซึ่งผลจบลงด้วยการเสมอกันไป1-1 ครับ แบ่งกันไปคนละ 1 คะแนนครับ
สองคนหลงไปหมดเลยครับ
ส่วนในคู่ที่ 2 ครับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ พบกับ
อัสสัมชัญดูครับ
อัสสัมชัญครับ และเป็นทางฝั่งของอัสสัมชัญครับ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0 ครับ ส่งผลให้เกมแรกครับ หลังจากจบไปเนี่ยทางอัสสัมชัญครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเลยครับ ใน matchday ที่ 2 ครับคู่เมืองทองยูไนเต็ดพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับเป็นคู่แรก
เอาบอลเข้า ข้ามมาแล้วซ้าย
จบลงด้วยผลเสมอกันไป1-1
ตรงนี้โอ้โห
ครับ แบ่งกันไปคนละ 1 คะแนนครับ
หน้าอกปล่อยบอลตกพื้นแล้วซัดตรงนี้บอลพุ่งแล้ว สุดๆครับชนเสาเข้าไปเลยครับ สะใจครับไปก่อนครับคืนมาแล้วเบิ้ลลอยๆมาตรงนี้ขึ้นมงตั้งมาแล้วปั๊มได้ครับ1-1ครับทันทับครับเซนเตอร์แบ็คครับโอ้โหไม่เราตีเสมอจนได้ครับ คนโบกครับตั้งมาสวยจริงๆครับแล้วเนี่ยไปพักแล้วโดดสะกิดปั๊มตรงนี้ครับโอ้โห พาเต็มๆครับศิรวิทย์บุตรเพชรครับแล้ว
ส่วนในคู่ที่ 2 ครับอัสสัมชัญกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับผลจบลงไปด้วยการเสมอกันแบบไร้สกอร์เลยครับ0-0 ครับ นั่นทำให้จบ 2 เกมเนี่ยทางอัสสัมชัญยังคงนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับที่ 4 คะแนนครับ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดกับทรูแบงคอกครับอยู่ในอันดับที่ 2 และ 3 ตามลำดับครับ โดยมี 2 คะแนนเท่ากันแต่ว่าทางประตูได้ครับของเมืองทองยูไนเต็ดดีกว่าครับ และส่วนอันดับที่ 4 ครับเป็นสวนกุหลาบวิทยาลัย โดยทั้ง 4 ทีมครับจะต้องไปลุ้นกันต่อในเกมที่ 3 ครับ และก็มาถึง matchday ที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นนัดชี้ชะตาในการเข้ารอบของทั้ง 4 ทีมเลยครับ
ได้ซับไหมลูกนี้โอ้โหไม่ได้อีก
เกมมันยังสามารถพลิกไปพลิกมาได้ครับ โดยคู่แรกเนี่ยทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ เฉือนเอาชนะสวนกุหลาบวิทยาลัยไปได้1-0 ครับ นั่นทำให้ทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับแซงขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงที่ 5 คะแนนครับ และก็เข้ารอบแน่นอนแล้วครับเพียงแค่ลุ้นว่าพวกเขาจะเข้าเป็นอันดับ 1 หรือ 2 เท่านั้นเองครับ และในคู่ที่ 2 ครับเมืองทองยูไนเต็ดครับ จำเป็นจะต้องเอาชนะอัสสัมชัญให้ได้เท่านั้นครับเพื่อการันตีการเข้ารอบต่อไปครับ แต่แล้วเกมก็จบลงด้วยผลเสมอ0-0ครับ ทำให้ทีมที่ได้เข้ารอบต่อไปคือ True Bangkok United ครับและอัสสัมชัญครับที่มี 5 คะแนนเท่ากันโดย True Bangkok United ครับมีผลประตูได้ครับที่มากกว่าครับจึงเข้ารอบไปเป็นอันดับที่ 1 ครับ ส่วนทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดครับจบอันดับที่ 3 มี 3 คะแนนครับ จะต้องลุ้นเข้ารอบต่อไปในฐานะทีมอันดับ 3 ที่ดีที่สุดครับ และสุดท้ายครับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ เป็นทีมแรกที่ตกรอบไปในรายการนี้ครับ สำหรับคลิปถัดไปครับเราจะมาพูดกันถึงว่า 4 ทีมในกลุ่ม B เนี่ยมีใครกันบ้างครับและรอติดตามชมกันได้เลยครับและผลแต่ละคู่เป็นยังไงบ้างนะครับเราจะมาสรุปกันให้ในคลิปถัดไปครับ ก่อนจากกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง WormWorm Channel ครับ เพื่อให้ทุกท่านได้สามารถรับชมบอลสดๆครับอย่างในรายการ BMA U17 Invitation Super Cup 2023 เนี่ยเราถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้ชมในทุกๆแมตช์การแข่งขันครับ รวมไปถึงว่าเราจะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆของวงการฟุตบอลทั้งวงการฟุตบอลเยาวชนไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมคลิปมาจนจบครับสวัสดีครับ